สวัสดีครับ ผมเต้ยพงศกรเมตตาธิกานนท์ครับ รายการฉันจะไปอนุสาวรีย์วันนี้นะครับ เราจะส่งน้องสนุกเดินทางไปแถว 5 แยกปากเกร็ดนนทบุรีกันครับ และจะมุ่งลงไปทางทิศใต้ตามถนนติวานนท์เราจะไปกันที่วัดชลประทานรังสฤษฎ์ครับ วันนี้เราจะมาน้อมนำเอารสพระธรรมจากพระธรรมกถึก หรือพระนักเทศน์ผู้ยิ่งใหญ่เอามาใช้ในชีวิตจริงครับ เราจะมาศึกษาหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุว่าทำไมท่านถึงมีแนวคิดเช่นนี้ และตอนนี้น้องสนุกกำลังเดินทางไปที่วัดชลประทานแล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่เต้ยตอนนี้นะคะ สนุกกำลังใกล้ถึงวัดชลประทานรังสฤษฎ์แล้วค่ะ วันนี้เราจะได้มาศึกษาธรรมะเพื่อความเป็นมงคลแก่ชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ และตอนนี้นะคะ สนุกก็ได้มาถึงที่วัดชลประทานรังสฤษฎ์แล้วค่ะ
ที่บริเวณวัดซึ่งมีพื้นที่อันกว้างขวาง ก็มี
สถาบันปัญญาวิชชาลัย
ตั้งอยู่ด้วย และด้านหน้าสถาบันก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อปัญญาประดิษฐานอยู่ เป็นรูปหล่อโลหะผสม ขนาดเท่าตัวจริง ในอิริยาบถยืนถือไม้เท้า อยู่บนแท่นหินอ่อนสีน้ำตาล ที่ฐานมีอักษรจารึกว่า ร่างกายตายได้ แต่...งานอย่าให้ตาย ทำพิธีเททองหล่อเมื่อ 12 สิงหาคม 2560 ค่ะ
ที่ด้านหน้าตัวอาคารสถาบันปัญญาวิชชาลัย มีคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ The more you give, the more you get ติดอยู่ที่อาคารสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน
ซึ่งเป็นประโยคทองของวันนี้ที่เราจะไปหาที่มากันค่ะ วัดชลประทานรังสฤษฎ์สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2502 ค่ะ
เมื่อวัดชลประทานสร้างเสร็จ หม่อมหลวงชูชาติ กำภู อธิบดีกรมชลประทาน ได้อาราธนาหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ แบบมีข้อแม้ค่ะ
เพราะมีความประทับใจเมื่อตอนไปกราบนมัสการท่านที่วัดอุโมงค์ จังหวัดเชียงใหม่ และมีความประทับใจในการเทศนา ด้วยการยืนพูดปาฐกถาธรรม แบบพูดปากเปล่าต่อสาธารณชน พร้อมทั้งยกตัวอย่างเหตุผลร่วมสมัย ทันต่อเหตุการณ์ เป็นการดึงดูดประชาชนให้หันเข้าหาธรรมะได้เป็นอย่างมาก
ส่วนข้อแม้ที่ว่านั้นคืออะไร เดี๋ยวจะมีท่านผู้รู้มาเฉลยให้เราฟังกันค่ะ
และตอนนี้สนุกอยู่กับพระสงฆ์ซึ่งได้เจริญธรรมตามหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ จะมาเล่าถึงหลักธรรมและวิธีการสอนของท่านให้ฟัง พระปัญญานันทมุนีเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฏ์ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ ที่หลวงพ่อปัญญาได้ตอบรับมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้เนี่ย มีข้อแม้บางข้อคือเรื่องอะไรเหรอคะ
หลวงพ่อเนี่ยท่านตั้งประเด็นสำหรับที่จะให้ตัวเองได้มีส่วนในการพัฒนาหรือทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำท่านตั้งหลักให้กับตัวเองว่าถ้าจะให้เป็นเจ้าวาดเนี่ยมีข้อแม้สองข้อ 1ต้องเป็นวัดร้าง 2ต้องเป็นวัดสร้างใหม่เพราะว่าท่านต้องการเป็นพระที่จะนำเอาศาสนาเนี่ยมาลงสู่การภาคปฏิบัติจริงๆแต่หลวงพ่อมีสิ่งหนึ่งที่เราควรรู้ก็คือว่าท่านเนี่ยขอเป็นพระที่เกี่ยวข้องกับวัดใดวัดหนึ่งก็ตามจะไม่ขออยู่วัดที่ยกพระแต่จะขออยู่วัดที่พระต้องยกวัดคือต้องสร้างทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ทำสิ่งโน้นนี่คือ หลักและวิธีการของหลวงพ่อปัญญา
ท่านได้เข้ามาปฏิรูปพิธีกรรมทางศาสนาอย่างไรบ้างคะ
พิธีกรรมในศาสนาหลวงพ่อถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ถ้าเอาพิธีกรรมไว้จนลืมพิธีธรรมเนี่ย ถือว่าการกระทำนั้นมันขาดการดูแลพระศาสนาดังนั้นพิธีธรรมที่ท่านมุ่งหวังสำคัญก็คือการทำบุญให้เป็นบุญไม่ต้องการทำบุญให้เป็นบาปนี่ทำบุญให้เป็นบุญท่านก็วางเกณฑ์ให้เราได้เห็นภาพชัดว่าทำแล้วเป็นบุญจริงก็คือ1ต้องเป็นระเบียบ2เรียบง่าย3ประหยัด4เป็นประโยชน์5ถูกต้องตามธรรมวินัยฉะนั้นสิ่งที่หลวงพ่อทำเนี่ยเพื่อต้องการจะเอาพระศาสนามาช่วยคนว่ามนุษย์เนี่ยถ้ามีศาสนาศาสนาช่วยได้
หนังสือชีวิตกับความตายให้แนวคิดอะไรกับชาวพุทธบ้างคะ
นี่คือสิ่งที่มีความจำเป็นมากเพราะโดยมากแล้วเราไปงานศพเนี่ยเรามักจะพบว่าเป็นเรื่องสูญเสียแต่ที่จริงงานศพนั่นแหละเป็นงานที่ให้ผู้เกี่ยวข้องได้สติเรื่องความจริงของชีวิตหลวงพ่อจะเน้นหนักว่า งานศพเนี่ยเป็นที่เรียนรู้ชีวิตชีวิตมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้ที่ไม่ให้ชีวิตนี้ถูกสิ่งชั่วร้ายคือกิเลสตัณหาอุปาทานคือโลภโกรธหลงเนี่ยมาทำให้เราหมดสภาพไปนั้นเราก่อนที่จะแก่จะเจ็บจะตายเนี่ยสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือการแก้ทำให้กิเลสมันไม่เป็นนายเราคนคนนั้นอยู่ในโลกก่อนตายก็กลายเป็นคนมีชีวิตที่ดีก่อนตายก็ขอให้ชีวิตนี้ได้สติกับการไปในงานศพ
พระอาจารย์คะแล้วตัวหนังสือที่บอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยสื่อความหมายว่าอะไรคะ
หลวงพ่อท่านมองเห็นความจริง จึงถอดความจริงเนี้ยมาเป็นแนวทางให้คนอย่างพวกเราเดินตามได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ดูธรรมชาติเลยเอามาดูลมหายใจที่เราได้รับมาชีวิตทั้งหมดในโลกเนี่ย มันก็กลายเป็นชีวิตที่ได้ชีวิต จนมาถึงความเป็นคน ใครก็ตามถ้าได้ให้ความรู้แก่ผู้อื่นคนนั้นก็จะชำนาญด้วยความรู้ คนไหนที่ได้ให้โอกาสให้ตัวเองเป็นแม่เป็นพ่อ คือให้ลูกเกิดเนี่ยตัวเองได้อะไรที่ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเองได้เมื่อไหร่ ได้ความรักได้ความเคารพนั้นเราจะต้องเป็นคนที่รู้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่สุดคือการเป็นผู้ให้นั้นชีวิตของเราเมื่อยังมีลมหายใจอยู่ในโลกใบนี้จงฝึกเป็นผู้ให้ยิ่งให้ได้เท่าไหร่ก็ยิ่งอัพเรากลายเป็นผู้สำคัญมากเท่านั้น
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยค่ะที่ได้นำหลักคำสอนของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุมาเผยแพร่สู่สาธุชนอีกครั้งค่ะ
เจริญพร
หลวงพ่อปัญญาเป็นชาวพัทลุงโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2454 มีนามเดิมว่า ปั่น เสน่ห์เจริญ หลังใช้ชีวิตฆราวาสจนมีอายุได้ 18 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดอุปนันทนาราม จังหวัดระนอง และอุปสมบทเป็นภิกษุที่วัดนางลาด จังหวัดพัทลุง ตามลำดับ ท่านมีผลงานทั้งด้านศาสนา สังคมสงเคราะห์ ตลอดจนงานด้านวิชาการ และได้เขียนหนังสือที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไว้มากมาย เช่นทางสายกลาง ทำดีไม่มีเคราะห์ มองทุกข์ให้เห็นจึงเป็นสุข นอกจากนี้หลวงพ่อยังได้รับอาราธนาไปแสดงธรรมในต่างประเทศอีกหลายประเทศอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างเลยค่ะ ถ้าพี่เต้ยมีโอกาสเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาที่วัดชลประทานรังสฤษฎ์นะคะ วันนี้สนุกขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องสนุกมาก ๆ เลยครับ ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อจึงได้รับการยกย่องว่าท่านเป็นผู้ปฏิรูปพิธีกรรมของชาวพุทธไทย มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าคำสอนของท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ในทุกๆ สถานการณ์เลยครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปที่อนุสาวรีย์แห่งไหน มาติดตามกันได้ที่ฉันจะไปอนุสาวรีย์ทาง YouTube และ Facebook iwillgotomonument ช่องนี้เลยนะครับ ดูแล้วชอบกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยครับ จะกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยยิ่งดีเลยครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์